สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในช่องหมีกาเมะ วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตข่าวสารในวงการซีรีส์จีนกันอีกเช่นเคย โดยล่าสุดทางค่าย MANGOTV และก็หูหนานทีวีก็ได้จัดพิธีเปิดกล้องถ่ายทำซีรีส์เรื่องใหม่ ฝ่าบาททรงพระเจริญหมื่นปี ในวันที่ 17 สิงหาคมหรือก็คือในวันนี้นี่เอง โดยซีรีส์เรื่องนี้ก็จะเป็นการจับคู่กันระหว่างพระเอกหนุ่มหล่อเฉินเจ๋อหย่วน จากซีรีส์ปลูกรักพักใจใต้ต้นมะกอกขาว แล้วก็นางเอกสาวอู๋จิ่นเหยียนจากซีรีส์ผลิบานชั่วกาลวสันต์แฟนๆซีรีส์จีนที่ชื่นชอบผลงานของพระนางคู่นี้ ก็รอติดตามรับชมกันได้เลยทาง MANGOTV ซีรีส์ฝ่าบาททรงพระเจริญหมื่นปี หรือในชื่อภาษาจีนว่าเจียงซานเว่ยผิน ก็ดัดแปลงมาจากนิยายออนไลน์ในชื่อเดียวกันของนักเขียนสิงเยียนเยียน ซีรีส์ก็จะเป็นแนวจีนโบราณโรแมนติกดราม่านำแสดงโดยนางเอกสาวอู๋จิ่นเหยียนมารับบทเป็นเมิ่งถิงฮุยขุนนางหญิงผู้เฉลียวฉลาด ส่วนพระเอกเฉินเจ๋อหย่วนก็จะมารับบทเป็นองค์ชายอิงกว่ารัชทายาทคนเดียวของฮ่องเต้แห่งแคว้นต้าผิง ส่วนผู้กำกับก็จะเป็นคุณจางหยานเจี๋ยหรืออารีนาจางนะ ซึ่งเธอก็จะมีผลงานซีรีส์เด่นๆ เช่น สลับหัวใจให้เจอรักแท้ในปี 2021 บุปผาเหนือลิขิตในปี 2024 และล่าสุดก็คือชูเฉียวจอมใจจราชนภาค 2 ในปี 2025 เป็นต้น ซีรีส์ฝ่าบาททรงพระเจริญหมื่นปีก็จะมีขนาดความยาวทั้งสิ้น 36 ตอนจบ ขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการถ่ายทำ และก็มีกำหนดจะออกอากาศภายในปี 2026 บนช่อง MANGOTV สำหรับเรื่องย่อของซีรีส์ฝ่าบาททรงพระเจริญหมื่นปี ก็จะกล่าวถึงเรื่องราวความรักระหว่างฮ่องเต้หนุ่มกับขุนนางสาวผู้เฉลียวฉลาด เรื่องราวก็เกิดขึ้นในสมัยราชวงศ์ถังที่เจริญรุ่งเรือง ในแคว้นต้าผิงยังมีหญิงสาวคนหนึ่งนามว่าเมิ่งถิงฮุย รับบทโดยอู๋จิ่นเหยียน นางก็เป็นสาวที่มีรูปลักษณ์งดงาม และก็มีสติปัญญาที่เหนือกว่าคนทั่วไป นางได้รับการศึกษาจากสำนักฮั่นหลิน และเติบโตขึ้นมาอย่างโดดเด่น แต่ว่าเมื่อ 10 ปีก่อน นางยังคงเป็นเพียงเด็กกำพร้าจากครอบครัวยากจน และต้องใช้ชีวิตทุกข์ทรมานผ่านฤดูหนาวอันหนาวเหน็บ แต่กลับมีคนผู้หนึ่งโอบกอดให้ความอบอุ่นและช่วยชีวิตนางไว้ ซ้ำยังฝากฝังนางให้กับตระกูลจินสื่อรับเลี้ยงดูนางอีกด้วย เมิ่งถิงฮุยนั้นปรารถนาจะได้พบกับผู้มีพระคุณคนนั้นอีกครั้ง แต่นางก็ไม่ทราบอะไรเกี่ยวกับเขาเลย นางจึงตั้งใจปลอมตัวเป็นชาย เดินทางมายังเมืองหลวงเพื่อสอบเคอจือและเข้ารับราชการเป็นขุนนาง แล้วก็หวังว่าจะได้เจอกับเขาอีกครั้ง แต่ว่านางกลับได้พบความจริงว่าคนที่ช่วยนางไว้กลับเป็นองค์ชายอิงกว่า รับบทโดยเฉินเจ๋อหย่วน ในฐานะของเขากับนางนั้นแตกต่างกันราวฟ้ากับดิน แต่ว่าเมิ่งถิงฮุยกลับไม่คิดยอมแพ้ นางสอบเข้าเป็นขุนนางจนสำเร็จ และก็ตั้งใจแน่วแน่ว่า แม้ชีวิตนี้ไม่ได้ครองคู่กัน ก็ยินดีเป็นบันไดให้เขาก้าวขึ้นเป็นฮ่องเต้อย่างราบรื่น เฝ้ามองดูเขาปกครองแผ่นดิน รับใช้เขาอยู่ข้างกาย ไม่ว่าสายตาคนในราชสำนักจะมองว่านางเป็นขุนนางประจบสอพอก็ไม่เป็นไร แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เมิ่งถิงฮุยไม่เคยล่วงรู้ ฮ่องเต้ก็มีคนในใจอยู่แล้ว ผู้หญิงคนนั้นก็คือเด็กหญิงที่เขาเคยช่วยไว้เมื่อ10 ปีก่อน เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไป ก็ไปรอติดตามรับชมกันต่อได้บน MANGOTV on air ภายในปี 2026 โอเคครับ วันนี้ผมก็มารายงานข่าวสารของซีรีส์ ฝ่าบาททรงพระเจริญหมื่นปี พร้อมกับเรื่องย่อกันประมาณนี้ก่อน ท่านที่เข้ามารับชมคลิปผมแล้วชอบ อยากจะสนับสนุนผมให้ทำคลิปแนวนี้ออกมาให้รับชมกันอีกเรื่อยๆ ก็สามารถเป็นกำลังใจให้ผมได้ โดยการกดไลค์ กด Subscribe หรือจะแชร์คลิปไปให้เพื่อนๆดูก็ได้ครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม และก็ติดตามช่องหมีกาเมกันนะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ